ฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์ กางเกงแดง ซื่อสัตย์แสนนินบุรีหรือว่าซื่อสัตย์มานพยิมกางเกงขาวทั้งคู่ วันนี้สองฟอร์มหลังก็ดีด้วยกันทั้งคู่ ซื่อสัตย์มาดุเลย ซื่อสัตย์เตะต่อฉลามดำแต่ว่าแต่ว่า ออกอาการ ยางไม่ค่อยดีครับสำหรับฉลามดำ ซื่อสัตย์เตะเจาะยางอ้าว ลุกไหวแล้วดูท่าจะ กรรมการคงต้องนับแล้วครับ เพราะว่าลุกแบบลุกช้าออก จุดอ่อน ยกแรก ซื่อสัตย์แม่ย่ามเข้ามาเลย ฉลามดำเตะซื่อสัตย์ย้ำยางแตกไหม ดูแล้วยางไม่ดีครับ ยางไม่ดีครับซื่อสัตย์ ยางไม่ดีย้ำไปอีกครับ ซื่อสัตย์บอกมาย้ำยางเลยรู้เลยครับ ลุกไม่ไหวครับ เลยเราซื่อสัตย์ชนะน็อกไปในยกแรก